สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์ประกอบผลจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันในวิชาการเขียนโปรแกรมภาษา Python เพื่อประยุกต์ใช้ในด้านวิทยาศาสตร์นะครับ โดยวิชานี้นะครับจะปูพื้นฐานตั้งแต่การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐาน โดยที่จะเน้นที่ภาษา Python นะครับ คนที่ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมมาเลยก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้นะฮะ โดยทุกท่านจะมีความรู้พื้นฐานเพียงพอที่จะศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไปได้นะฮะ มาพบกันมาเรียนกันได้ที่ KMITL MASTERCLASS The Legend นะครับ ทุกท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ klit.kmitl.ac.th แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ